หัวใจก็มีความดันก็มี เขามีความดันสูงความดันต่ำ
ความดันสูง
จะเป็นความดันหยัง
สูง
สูงบ่ เนาะ ว่ามันดันทุรัง
ดันทุรังก็ดันอยู่
เนาะ
ทุรังก็ดันอยู่
เออ
บ่ค่อยเข้าทางหมู่ปานใด
ขัดหมู่ลางงางไว้โลดบ่
ลาบบักโจมันแซ่บเด้อนี่
มันเฮ็ดเหนียวดี โอ้ย
มันปั้นให้พร้อมมัน
ปั้นให้อย่างดีแล้ว ที่แรกตีว่ามันได้หน่อยมันบ่แม่น ก็เขาเอิ้นว่าลาบเหนียวเนาะลาบเหนียวลาบปั้น ลาบแล้วเขาก็ ปั้นให้อย่างดีแล้ว
ว่ามันหนีจากหันแล้ว
มันก็ขายดีเว้ย
เนี่ยมันก็ผู้เก่าหั่นตัว บ่แม่นนะย่าน
จักเด้อ
ผู้เก่าอยู่ บ่พอแล้วลูกบ่เอาพอแล้ว